ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอ็มคูเทเมนะครับนะ ซึ่งคลิปในวันนี้นะ เราก็อยู่กันกับเกมคอนโก้อย่าง Demon Slayer Tower Defense Simulator กันอีกแล้วนะ เออ
たとえ相打ちになったとしても。
เย่ก็เดี๋ยววันนี้นะ เราจะมาดูตัวละครที่มันอัปเดตเข้ามาในเกมกันเนาะก็คือเจ้าตัวละครอย่าง Hantengu เนาะก็ใช่นะเกมนี้มันได้ทำการอัพตัวละครอย่างเจ้า Hantengu เข้ามาสี่ร่างเนาะก็คือร่าง Enjoy เนาะร่าง Anger เนาะแล้วก็ Sorrow แล้วก็ร่าง Happy นะ ถ้าจำไม่ผิดอันนี้น่าจะเป็นจากที่จดไว้นะ อันนี้น่าจะเป็นยินดี โกรธความโกรธเนาะเศร้าโศกแล้วก็เพลิดเพลินนะ อันนี้คือตามที่จดมานะ ถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ต้องขออภัยจริงๆนะ เออ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูร่าง อ่า ร่างยินดีก่อนเนาะ ใช่ใช่มีปีกยินดี ร่างยินดีกับร่างโกรธกันก่อนเนาะ ซึ่งการได้ อ่า ละสองตัวนี้ก็คือให้เราหันมาที่แท่นนี้นะ ส่วนไอ้ร่างตรงกลางเนี้ยเราจำชื่อไม่ได้นะ มันยังไม่มาเนาะ เออ แต่ว่าดูในเมะแล้วแม่งโคตรเท่เลย คือวันที่กูอัดวันนี้ก็คือวันที่ Demon Slayer อ่ะมันลงตอนที่เก้าแล้วนะ เออ ก็ซึ่งการได้ร่างเพลิดเพลินเนาะ ก็จะใช้พวกนี้นะ อ่า อสูรลูกบอลเนาะ เรนโกคุนะ แล้วก็อสูรกรองเนาะ มูจิโร่ อาคาสะ โดมะ มิสุริ ชิโนบุ อ่า กิวทาโร่ แล้วก็มุซันเนาะ ส่วนร่างโกรธเนาะ ก็จะใช้เป็นไอเนี้ยที่อยู่กับทามาโยะนะ จำชื่อไม่ได้เนาะ แล้วก็เรโกคุนะ อสูรกอง กิวเมนะ อุซุย มูจิโร่ มิสุริ อ่า ชิโนบุ ซาเนมิ แล้วก็ทามาโยะเนาะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการทำเจ้าสองตัวนี้นะ ซึ่งเราได้ทำการ อีโวเจ้าสองตัวเนี้ยขึ้นขั้น rainbow แล้วนะ เพราะว่าจำคลิปที่แล้วได้ปะที่เป็นเจ้ามูจิโร่กับ อ่าเขาเรียกว่ามิสรีนะ คือเราไม่อีโวแล้วเรารู้สึกว่ามันธรรมดาธรรมดานะ เราก็เลยคิดว่าเออกลับมาอีโวเหมือนเดิมก็ได้ ถึงแม้ว่าหน้าตามันจะโสกังยังไงก็เหอะก็ช่างมันนะ เออ เพราะว่าเราอยากจะรีดประสิทธิภาพของตัวละครออกมาให้ดีที่สุดนะ เออ ก็เราได้ทำการนั่นแหละ อย่างที่บอกไปนะว่า อีโวขึ้นไปขั้น rainbow แล้วทั้งคู่เนาะ เออ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดู stat คร่าวๆของไอ้สองตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ ซึ่งร่างเขาเรียกว่าร่างยินดีเนี่ย มันก็มีอ่า skill ชื่อว่า Shock Wave เนาะ เออ ก็ damage ประมาณนี้นะ ส่วนร่างโกรธเนาะ มันไม่มีการตีธรรมดานะ แล้วก็มี skill ชื่อว่า Thunder Kill เนาะ เออ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะว่ามันเป็นตัวละครที่มาจากภาค อ่าเขาเรียกว่าภาค Swordsmith Village เนาะหรือว่าภาคหมู่บ้านช่างตีดาบนะเออ ก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูเจ้าสองตัวนี้กันเลยละกันเนาะว่าในเกมจะเป็นยังไงนะเออเกิดมาเยอะละไป ก็โอเคนะเราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันเนาะว่าเจ้าร่างยินดีกับร่างโกรธเนี่ยเป็นยังไงนะเราขอเริ่มจากร่างยินดีก่อนละกันเนาะเออ ก็โอเคนะร่างยินดีก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับโมเดลเนาะ ก็ที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือพี่แกขยับปีกนะ ก็คือเรื่องดีนะ เพราะปกติเกมนี้โมเดลแม่งแข็งยังก็หินนะเอออย่างน้อยมีส่วนที่ยังขยับได้อยู่อันนี้ก็ถือว่าดีนะ แต่นั่นแหละก็อย่างที่บอกไปเรื่องหน้าตาก็อืมอย่าไปซีเรียสเนาะเพราะว่า อีโวแล้วหน้าตาแม่งก็เป็นอย่างนี้ทุกตัวนะหลังๆมานะเมื่อก่อนมันก็ไม่ก็นั่นแหละนะอย่างที่บอกไปเรื่องหน้าตาเนาะส่วนเรื่องโมเดลก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะแต่กู <laughs> กูติดใจเรื่องตรงแขนนะทำไม <laughs> ทำไมเป็นอย่างนี้วะมันเหมือนเอากรงกรงเล็บของนกอะมาติดปลายแขนเลยนะแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนมันถือไว้นะมันไม่ใช่แขนของมันนะนะเออ ก็นั่นแหละนะประมาณนี้นะสำหรับโมเดลเนาะคือมึงก็เป็นนกนะแต่ทำไมมึงยืนกับพื้นวะมึงน่าจะแบบทำแอนิเมชันว่ามึงบินหน่อยนะลอยขึ้นไปหน่อยก็ยังดีนะเออ ก็นั่นแหละนะโมเดลโดยรวมของร่างยินดีก็เป็นประมาณนี้นะเออก็โอเคนะสำหรับยินดีเนาะค่าวางก็อยู่ที่พันห้านะเออเดี๋ยววางเลยละกันเนาะ เจ็บ โอ้โอ้ยท่าตีเท่นะ กระโดดขึ้นไปเอาขาถีบเนาะ จึงเออเท่ดีเท่ดีแต่แต่เร็วไปหน่อยนะเออก็ damage ต้นของเจ้ายินดีเนาะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ นะระยะอยู่ที่ สิบ เนาะ cooldown skill หรือว่าความเร็วโจมตีอยู่ที่ สองจุดห้า เนาะแล้วก็มี skill ชื่อว่า Shock Wave เนาะ damage อยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบ เนาะระยะอยู่ที่ สิบ แล้วก็ cooldown หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ สิบสี่ วินะเออก็อย่างที่บอกไปเนาะการตีธรรมดาพี่แกก็เป็นการกระโดดขึ้นไปแล้วก็เอาขาถีบเนาะ อ๋อส่วน skill ก็เป็นการพ่นคลื่นคลื่นเสียงนะเดี๋ยว up ให้เต็มเลยแล้วเนาะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หู กว้างอยู่เด้อพี่เอ้ย ให้เขาปรับเนียก่อนนะเออ เห็นว่าเมื่อกี้คือเนี่ยหูคือหมดเลยนะหมดตรงนี้เลยนะถึงว่า ถือว่ากว้างใช้ได้นะกว้างเอาเรื่องเลยนะ ปุ๊บ นี่หูเนี่ยกว้างเอาเรื่องเลยนะเออ ถือว่าเจ๋งนะแต่ว่าตีธรรมดาค่อนข้างแบบว่าเล็กไปหน่อยนะแต่ว่า skill อะคือถือว่ากว้างเลยเว้ยเออ ก็นั่นแหละนะก็ damage อัพตาของเจ้าร่างยินดีเนาะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย เนาะระยะอยู่ที่ สิบหก เนาะ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ หนึ่งจุดหก วินะส่วน skill Shock Wave เนาะ damage อัพตันก็อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบ นะทำไมมันไม่ถึง สามพัน วะเออแล้วก็ระยะอยู่ที่ ยี่สิบ เนาะ cooldown เอ่อ cooldown skill หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ แปด วิเนาะ ก็ถือว่าเก่งในระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่า skill มันกว้างแล้วก็ cooldown ไม่ได้ช้าเลยนะเออแล้วก็แอนิเมชันถือว่า อืม แอนิเมชันอ่ะอาจจะยังไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ แต่ว่าแอนิเมชันยืนเนี่ย กูถือว่าดีเลยนะ เออ เพราะว่ามันแอนิเมชัน skill มันยังดูแข็งๆไปหน่อยเนาะ ส่วนเรื่องการตี อ่าท่าตีกูชอบเว้ยท่าตีกูชอบ เออ แล้วดู skill ดิโห skill มึงปาดหมดเลยนะ ก็ถือว่าถือว่าถือว่าเจ๋งเลยนะสำหรับคนที่จะปั้นมาเล่นนะ เออ ทีดิ เปียง เออ ก็ลืมบอกไปเนาะก็คืออันนี้คือ damage ที่รวมกับการ อีโวขึ้นขั้น rainbow แล้วนะ เออ ส่วนหน้าตาปกติพี่แกก็เป็นประมาณนี้นะ ดูตรงนี้เอานะ เออ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับร่างยินดีนะ เดี๋ยวเราไปดูร่างโกรธกันเลยละกันนะว่าพี่แกจะเป็นยังไงนะ เออ ก็โอเคนะสำหรับร่างโกรธเนาะโมเดลก็เป็นประมาณนี้นะน่ะ <laughs> กลายเป็นว่าตัวที่บินได้เสือกไม่บินนะ กลายเป็นว่าร่างนี้บินแทนนะ คือกูก็จำไม่ได้นะว่าในเรื่องร่างโกรธมันบินได้เหรอวะ เออ มึงคิดดูอะไอตัวละครที่มีปีกเสือกบินไม่ได้นะ ไอตัวไม่มีปีกเสือกบินได้กูก็งงนะ เออ ก็โมเดลของร่างโกรธพี่แกก็เป็นประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่า มันยังไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่า อืม ก็มีเท่แค่แค่เรื่องคาถาของพี่แกนะ เออ แล้วก็เรื่องหน้าตาพี่แกก็นั่นแหละ เป็นอย่างนี้อีกแล้วนะ คือกูก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมเกมมันไม่แก้เรื่องหน้าตาอันนี้สักทีนะ เออ หรือว่ามันเป็นบั๊กเล็กน้อยว่าเกมแม่งเลยไม่สนใจนี่กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เออ ก็โอเคมาโมเดลประมาณนี้นะ ก็คือลอยได้นะก็คือถือว่าเท่อยู่นะ เออ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องเอฟเฟกต์ของเจ้าร่างโกรธกันเลยละกันเนาะ เออ ก็โอเคนะสำหรับร่างโกรธเนาะ ค่าวันก็อยู่ที่พันห้านะ ก็เท่ากับอ่าร่าง Enjoy เลยนะ เออ วางแล้วกันปุ๊บ ก็คือพี่แกไม่มีการตีธรรมดานะ เออ ก็ damage ต้นของ skill Thunder Kill เนาะอยู่ที่ สี่ร้อย เนาะ ระยะอยู่ที่ ยี่สิบ นะ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ สิบ วินะ เออ โอ้โอ้ย skill ถือว่าเจ๋งอยู่นะ หรือเปล่ายังไม่ค่อยเห็นชัดๆนะ ไหนดูหน่อยดิ ปุ๊บ อืม เอฟเฟกต์ถือว่าธรรมดาอยู่มั้ง เพราะว่ากูเปิดขีดเดียวได้มั้ง เดี๋ยวอัพให้ตันเลยนะ เจ็บเจ็บเจ็บ หูหูขออนุญาตเปิดเอฟเฟกต์นะ อยากเห็นว่า skill มันสวยไหม โอ้ย ก็สวยอยู่นะ ดูเดี๋ยววิ่งวับวิ่งวับเลยอะ เหมือนเป็นสายใยด้วยนะ ใช่ปะ มาดูนะ เฮ้ยดูดิหู skill โคตรกว้างเลย เฮ้ยเจ๋งนะ skill แม่งกว้างมากอะเออ ก็เป็นเหมือนเส้นสายฟ้าเนาะ ก็คล้ายๆแบบ จากที่ดูนะคล้ายๆมูซันนะ ก็คือเส้นใยอะคล้ายๆมูซันนะ แบบว่าเชื่อมต่อกันอะเห็นปะเห็นปะเห็นปะ มันก็หายหมดเลยไม่เป็นแถวๆอะ เดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวลองดูพวกนี้นะ มันจะโดนไหม ชึบดีเห็นปะ หายหมดเลย เดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่ง ดูนะเดี๋ยวดู นี่เห็นปะเห็นปะ มันหายหมดเลยเว้ยคือ skill คล้ายๆกับมูซันนะเอ้ยถือว่าเก่งนะเออถือว่าเก่งเลยนะ ก็นั่นแหละนะสำหรับเจ้าร่างโกรธเนาะ damage อัพตันของ skill Thunder Flash เนาะก็อยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบ นะ ระยะอยู่ที่ สามสิบ เนาะแล้วก็ cooldown skill อยู่ที่ เจ็ด วินะ ถือว่า damage เบาไปหน่อยนะ แต่อย่างว่าเนาะตัวละครมันไม่มีตีธรรมดานะเออ ก็อันนี้คือ damage ที่รวมกับการเขาเรียกว่า evo ขึ้นขั้น rainbow แล้วนะเออ ก็ถือว่าเก่งเลยนะ ส่วนเรื่องเขาเรียกว่า แอนิเมชันก็ยังถือว่าธรรมดาอยู่นะ เออ กูชอบที่ skill มันเป็นแบบเชื่อมใยกันนี่แหละ คือ skill เชื่อมใยเนี่ยมันโกงนะ เออ มัน มันโกงกว่าพวก skill เอ โอ อี อีกไอ้ skill ที่มันเชื่อมต่อกันเนี่ย เดี๋ยวดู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 ตรงนี้นะ ปุ๊บนี่ดูหายหมดเลย มึงคิดสภาพอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูกัน จำตอนมูซันได้ปะมูซันอะที่แบบว่ามอนอยู่กันเป็นกระจุกกระจุกกระจุกเลยอะแล้วแบบ skill มูซันทีเดียวเปี้ยงมึงหายหมด map อะเออจำได้ปะคือ skill คล้ายๆกันนะ แต่เราไม่รู้นะว่าแบบว่ามันจะโกงเท่ามูซันไหมเพราะว่า damage มันอยู่ที่แค่เก้าร้อยเองนะสำหรับร่างโกรธเนาะเออโอเคเดี๋ยวเรารอมอนให้ถึงมิตซูริก่อนนะแล้วเราค่อยวางนะดูดิว่ามันจะแบบพรึบทีเดียวหมดเลยไหมโอเคประมาณนี้วางเลยนะ จึ๊บแล้วก็อัพให้ตัน ดูนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะจะหมดไหม skill skill อ๋อ <laughs> คือคือกูพูดอวยมึงไปตั้งเยอะไอ้แช่มึงโอเคสรุปแล้วพี่แกยังไม่ได้เก่งเท่ามูซันนะก็คือมันก็คือแบบว่าระยะหนึ่งอ่ะไม่ได้กว้างเท่ามูซันเนาะเออแต่ก็ถือว่าดีนะมันก็ถือว่าเป็นมูซันแบบมูซัน low cost นะนะเออ <laughs> ใช้แทนกันได้อะไรประมาณนี้นะเออก็โอเคนะประมาณนี้นะสำหรับร่างโกรธเนาะเออ ก็โอเคนะจบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้าร่าง Enjoy เนาะกับร่างอ่าร่างโกรธนะ ก็ถ้าสมมุติว่าคลิปนี้เรียกชื่อตัวละครผิดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้จริงๆนะเออกูหาข้อมูลแล้วก็จริงนะแต่กูก็ยังจำไม่ได้อยู่ดีนะเออก็นั่นแหละนะอย่างที่บอกไปเนาะส่วนตัวคิดว่าร่าง Enjoy เนี่ยมันเก่งกว่าร่างเขาเรียกว่าร่างโกรธนะเพราะว่า Enjoy มันมีทั้งตีธรรมดานะแล้วก็ skill ค่อนข้างกว้างเนาะส่วนร่าง Enjoy มันมีแค่ skill นะมัน ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะก็คือเอาง่ายๆนะคลิปนี้ร่าง Enjoy ได้คะแนนไปเต็มๆเลยนะเออ ก็ได้แหละนะประมาณนี้นะสำหรับคลิปในวันนี้เนาะเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าละกันเนาะสำหรับอีกสองร่างนะว่าจะเป็นยังไงนะก็ไปละ Bright.